ค่ะวันนี้จะแนะนำวิธีทำ Link Line ของเรานะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปโฆษณาหรือว่าแปะในโพสต์ต่างๆนะคะของเรานะคะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ Line นะคะ จากนั้นแตะที่รูปบ้านนะคะ ซ้ายมือล่างนะคะ ที่เขียนว่าหน้าหลักค่ะ แล้วแตะที่รูปเรานะคะข้างบนกลมๆนะคะ จากนั้นแตะที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แล้วเลื่อนหานะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ ID Line จะเป็น Lucky Inter เห็นไหมคะ แล้วเราต้องดูด้วยนะคะว่าข้างหลังเนี่ยค่ะที่อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ID นะคะต้องแตะให้เป็นสีเขียวนะคะ เราก็จำไว้ว่า ID Line ของเราคืออะไรค่ะ เราก็แตะออกมานะคะ จากนั้นหาสมมติว่าเข้าไปโพสต์นี้นะคะ หาลิงก์เปล่านะคะ ลิงก์เปล่าคืออันนี้ Copy มาแล้วนะคะ HTTP นะคะ อันนี้คือลิงก์เปล่านะคะ แล้วก็เอาคัดลอกนะคะ แล้วเอามาวางนะคะ แล้วพิมพ์ ID ของเราลงไปนะคะ LUCKY นะคะ Inter Lucky Inter INTER เนี่ยค่ะ แตะขึ้นมาแล้วต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดไหม แล้วก็เช็คดูค่ะว่าใช่ของเราไหมอันนี้ใช่ของเรานะคะ ถูกต้องค่ะ